การแผ่เมตตานี่ มันมันเรามีเมตตาหรือไม่มีเราจะแผ่ไป เรายังไม่มีนะไม่มีทุนไม่มีน้ำแข็ง น้ำแข็งมันก้อนน้อยมันก็แผ่ได้น้อยนะ หาแบ่งคนอื่นกินมันก็ได้น้อย ถ้าเรามีก้อนใหญ่เราก็จะแบ่งได้ใหญ่ เป็นให้เมตตาตนก่อนแล้วนี่อยากเมตตาคนอื่น ต้องฝึกตนเองนี่ให้มีที่พึ่งก่อน มีความร่มเย็นเป็นสุขก่อน และจึงแผ่เมตตาให้คนอื่น เข้าใจป่ะเมตตาตน และจึงเมตตาคนอื่น บางคนนี่จะเมตตาตัวคนอื่น เมตตาเขาเอ็นเราขาด เอามายืมเงินยืมไปยืมไปไม่คืนทั้งทุนทั้งดอกเบี้ย นอนโรงพยาบาลประสาท นั่นแหละเมตตาคนอื่น เกินไป หลวมตัว เรียกว่าคนไม่ฉลาดพระพุทธเจ้าท่าน สอนให้ เมตตาต้องเมตตาตนก่อน ให้ตนมีที่พึ่งก่อน แล้วจึงให้คนอื่น มันจึงจะได้รับความสุข เหมือนกับเรามีเงินนี่เรามีก่อนเราจึงจะให้เขาเขามาขอ ไม่มีเราจะไปกู้ธนาคารมันมาให้ไปติดหนี้ธนาคารมันมาให้คนอื่น มันก็ทุกข์สิ อย่างนี้ถ้าเปรียบเทียบทางนอก เราต้องมีความร่มเย็นเป็นสุขใจของเราก่อนแล้วก็ส่งความสุขนั้นให้แก่บุคคลที่เราจะแผ่เมตตา เราต้องมีสตางค์ก่อนของเราเองเขามาขอจึงจะแบ่งให้เขา ตามกำลังของเรา รู้จักเมตตา บัดนี้เมตตานี้ สิ่งที่เราหมดความสามารถเราต้องวางเราทำไม่ได้จึงวางเป็นอุเบกขา พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านมีเมตตาแต่ท่าน หมดกำลังท่านวางท่านมันทำให้ใจของท่านสบายท่านท่านรู้ ท่านรู้ท่านก็วาง รู้ความจริง อันนี้พวกเราที่เมตตายังไม่เป็นนี่ มีแต่รักทั้งร้องไห้ตามไปด้วยมัน เนี่ยเมตตาแบบนี้เมตตาทุกข์ ไม่ได้ความสุข จะวุ่นวายไป อันนี้พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านมีเมตตา เหมือนกับสอนคน สอนไปสอนจนอิดจนเหนื่อยแล้วมันไม่เอาก็ทิ้งมันสิ ก็วางถ้าไม่วางมันเป็นทุกข์เข้าใจป่ะ พระอริยเจ้าท่าน ไม่ทุกข์กับใคร ไม่มีความทุกข์กับใคร ตรงนี้แหละเป็นเรื่องจุดที่สำคัญ เราก็หัดสิ ถ้าไม่หัดเราจะทุกข์นะ เห็นไหมคนร้องไห้อยู่ด้วยกันทั้งสามวันสี่วันก็ยังมีทุกข์กันเป็นเดือนๆปีๆอยู่ เพราะสงสารนั่นน่ะ สงสารก็มีเมตตาทำไมไม่มีมีเมตตากันมา ทั้งๆโอ้ย ตนเองนี่แหละ ก็เกิดทุกข์อยู่ ถ้ามีเมตตาแต่มันทุกข์กว่าเขาเข้าไปอีกเราต้องศึกษาว่าเออเราหมดกำลังของเราแล้วเราต้องวางเหมือนกับเราของหนักๆเราแบกไม่ได้เราต้องวางเราไม่ต้องแบก นั่นคนฉลาด เอาบัดนี้จะวกเข้ามาหาลูกอีกแล้ว ลูกนี่มันวางไม่ไหวแล้ว สอนมันไปสิมันไม่ดีสอนไปจนเราตายมันไม่ดีก็ช่างหัวมันแหละ นี่ตรงมันจะสบายอยู่ตรงนี้ สอนคน แบบพระอริยเจ้าท่านสอน สอนแล้วหมดกำลังต้องทิ้ง ท่านจึงเปรียบเทียบเหมือนกับ นายสารถี ฝึกม้าเทียมแอกนี่นะ มาถามพระพุทธเจ้าพันเตพระเจ้าข้า พระผู้มีพระเจ้าสอนสาวก พุทธบริษัทสอนยังไง พระเจ้าท่านฉลาดนะลูกก่อนนายสารถี ได้ยินว่าเป็นคนฝึกม้าเทียมแอกใช่ไหมมันใช่แล้วฝึกม้าทำยังไงพระเจ้าย้อนถามอย่างนั้นนะไม่ตอบก่อน ม้าบางตัวนี่ฝึกแป๊บเดียว สองสามวันเทียมแอกได้แล้วสบาย ม้าบางตัวนี่ต้องให้มันอด หญ้าไม่ให้กินหญ้า ฝึกไปฝึกมาก็ใช้ได้ ม้าบางตัวฝึกว่ามันใช้ได้มันก็ยังไปปลดแอกอยู่ ยังไม่ดี แต่ก็ใช้ไปแต่แต่ก็ไม่ดี ม้าบางตัวฝึกจริงใดมันก็ ตีมันก็ไม่ไป นอนอยู่นั่นแหละ ปลดแอกอยู่นั่นแหละ เลยฆ่าให้มันตายซะเจ้าข่าวมาตับเดียว ดูก่อนนายสารถีเราตถาคตสอนสาวกก็เหมือนกัน บางองค์เทศฟังครั้งเดียวได้บรรลุธรรมเลย บางคนก็สอนไปหลายครั้งหลายคราวก็ได้บรรลุธรรม บางคนก็สอนไปพอเลื่อมใสนี่แหละพอเลื่อมใสได้กราบได้ไหว้นี่ บางคนสอนไปสอนมามันด่าเราอีกช่วยด้วยนี่สอนมันด่าซ้ำแลบลิ้นปิ้นตาใส่สมน้ำลายสน้ายกเท้าสน้า หนูเลยเด้งงี้เนี่ย ก็เลยฆ่ามันตายเหมือนกันละคือไม่ต้องสอน ไม่ต้องสอนมันถ้ามันมาหาก็คงจะสอนอยู่ ถ้ามันไม่มาหามันคิดจะฆ่าเราอยู่จะทำลายเราอยู่นี่ก็ปล่อยมันสิ อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปทุกข์กับมันสิ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าการ วางอุเบกขาเป็นกลางกลาง มันจะว่างตรงนั้น ก็ฟังเข้าใจเนาะมันมาขยายออกกว้างให้ก็จะเข้าใจ